วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเหมืองบิตคอยนะครับเหมืองบิตคอยมูลค่าประมาณหกล้านบาทหกล้านบาทถ้าเป็นชุดเนี้ยชุดเดียวเขาเรียกว่าหนึ่ง
ครับ
rig
ใช่ครับ
แล้วหนึ่ง rig เนี่ยมันใช้งบประมาณเท่าไหร่เนี่ยถ้าเซตนี้
เซตนี้ตั้งอยู่ที่แปดห้าแปดห้าครับ
ผมได้ข่าวมาว่ามันทำเงินได้ประมาณวันละหกหมื่นวันละหกหมื่นแล้วก็เดือนละหกแสนนี่มันจริงเหรอ
อ่ะ จริงครับผม
กราบสวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมNoiDaivoอีกแล้วนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนละกันนะครับตอนนี้ก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับก็ลงทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็อาทิตย์นะครับห้าโมงครึ่งนะครับรบกวนตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยนะครับรับรองว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเหมืองบิตคอยนะครับผมแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นเหมืองที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเขาสามารถผลิตเหมืองบิตคอยให้คุณได้นะครับผมผมบอกได้เลยว่าวันนี้ที่ผมนัดไปนะครับเหมืองบิตคอยมูลค่าประมาณหกล้านบาทหกล้านบาท
หกล้านบาท
ผมจะไปไขข้อสงสัยนะครับว่าบิตคอยหารายได้เดือนหนึ่งประมาณ สองสาม แสน ห้าหกแสน มันต้องใช้กี่บิตคอยกี่เครื่องขุดกี่การ์ดจอนะครับผมโอ้โหผมบอกได้เลยว่าวันนี้ไม่ควรพลาดเป็นประการทั้งปวงสำหรับใครที่แบบกำลังหาอาชีพเสริมนะช่วงโควิดที่ทำอะไรไม่ได้ผมแนะนำเลยว่าอันเนี้ยดีแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ Fortune นะครับผมร้าน เจ เอ ไอ ที ไปเดินทางกันเลยดีกว่า let's go ไปครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปที่ Fortune Town นะครับผมบอกได้เลยว่าโหบิตคอยที่เขาเตรียมไว้ให้ไม่ใช่ เครื่องขุดบิตคอยเครื่องขุดเงินนะครับเขาหาตังรายได้เป็นเดือน สองสามแสนห้าแสนอะไรเงี้ยลงทุนแบบแต่ก็ลงทุนเอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราถึงที่ร้าน เจ เอ ไอ ที แล้วนะครับตั้งอยู่ที่ Fortune นะครับชั้นสามนะครับข้างๆ Banana นะครับผมสามารถมาแวะเยี่ยมชมได้วันนี้พี่เบิร์ตนี่อยู่ตรงนี้ละเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่า Bitcoin มันคืออะไรวะนี่พี่เบิร์ต
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นเจ้าของร้านไหมเนี่ยใช่ไหมหรือลูกจ้าง
ใช่ครับ เป็นลูกจ้างแล้วกันเป็นลูกจ้างแล้วกัน
อ๋อลูก อ๋อลูกจ้างนะอ๋อ
<laughs>
โอเควันนี้อย่างที่ผมบอกวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดูเหมือง Bitcoin ว่าเหมือง Bitcoin เนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้เขาเรียกว่ายังไงเนี่ยมันเหมือน ซี พี ยู คอมธรรมดาเลยมันมันคืออะไรพี่
อันนี้เขาเรียกมันเป็น rig นะฮะ
rig เหรอ
อ่าใช่ เป็น rig ขุดเหรียญดิจิตอล
ขุดเหรียญดิจิตอลนี่คือขุดเหรียญ Bitcoin หรือว่าได้ทุกเหรียญ
ใช่ครับมีขุด บี ที ซี ขุด ETH
อ่า
อ่า ได้หมดแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าลูกค้าเอาไปทำอะไร
อ่า โอ้แล้วผมเห็นการ์ดจอมันต้องใช้การ์ดจอเยอะขนาดนี้เลยพี่
ก็ อันนี้มันเป็นตัวโมเดลโชว์ที่ร้านเนาะอันนี้เป็นการ์ดสามศูนย์เจ็ดศูนย์
สามศูนย์เจ็ดศูนย์โหกี่ตัวเนี่ยแปดเลยเหรอ
ครับผมแปดใบ ใช่แล้วก็ที่ร้านเราเนี่ยก็จะมีข้อดีที่ว่าเมนบอร์ดเราไม่ได้ใช้เป็น riser card ถ้าเป็นบอร์ดทั่วไปเขาจะใช้เมนบอร์ดพวกนี้ครับ
เป็นบอร์ดคอมปกติอย่างนี้เหรอ
ใช่เมนบอร์ดคอมปกติเนี่ยใช้ riser card ต่อขึ้นมาอ่าแต่ของพี่เนี่ยจะเป็นเมนบอร์ดยาวเลยแปดใบ
อ๋อแปดใบเพื่อที่จะเสียบการ์ดจอแปดใบ
ใช่ ถูกต้องมีอ่าเป็นเหมือน riser card เขาเรียกเป็นสิบหก pin แล้วกันสิบหก pin เต็มสามารถ
อ๋อ อ๋อ
overclock ได้อ่าพัดลมตัวนี้เป็นพัดลมอัตโนมัติยิ่งร้อนยิ่งเร่ง power supply สองพันห้าร้อยวัตต์
อ๋อ ครับ ยิ่งร้อนยิ่งเร่ง power supply โอ้
power supply สองพันห้าร้อย วัตต์ครับ
แล้วไอตัวพวกอย่างนี้มันต้องมี ซี พี ยู มีต้องมีอะไรไหม
มีครับ ซี พี ยู ก็จะเป็น Pentium ธรรมดา แรมก็พี่ใส่ไปให้สี่กิกแล้วแต่ลูกค้าอัปเกรดได้เลย
อ๋อมันไม่ได้ใช้แรมเยอะเหรอ
ไม่ต้องใช้แรมเยอะครับ
ใช้การ์ดจอเยอะ
ใช่เน้นไปทางการ์ดจอ
ถ้าเซ็ตอย่างเงี้ยผมได้ข่าวมาว่ามันทำเงินได้ประมาณวันละหกหมื่นวันละหกหมื่นแล้วก็เดือนละหกแสนนี่มันจริงเหรอ
ครับ อ่ะ จริงครับผมโดยประมาณมีลูกค้าทำได้
ครับ มีลูกค้าทำได้
ใช่ใช่ครับมีลูกค้าทำได้แต่ว่าอยู่ที่การลงทุนของแต่ละคนว่าเรามีเงินทุนเท่าไหร่
โอ้โห โอ้โห อ๋อ
อ่าเรามีเงินทุนเยอะเราลงเยอะสมมุติเราลงหนึ่งล้านเราอาจจะได้วันละอ่าเดือนละหนึ่งแสน
ครับ
เราลงสิบล้านอาจจะได้เดือนละล้านอะไรประมาณนี้ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โหก็ถือว่าเยอะนะ
อ่าเยอะเยอะอยู่ครับ
ก็ได้ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินลงทุนต่อเดือนเลยอ่ะ
ใช่ครับเพราะในช่วงสถานการณ์โควิดด้วยเนาะอ่าไม่มีใครเขาอยากจะไปลงทุนอะไรเท่าไหร่
อ๋อ
อ่าจะมาลงทุนในด้านนี้กันเยอะซะส่วนใหญ่เนาะ
อ๋อ โอ้โหแล้วอย่างเงี้ยถ้าเป็นชุดเนี้ยชุดเดียวเขาเรียกว่าหนึ่ง
ครับ
rig
ใช่ครับ
แล้วหนึ่ง rig เนี่ยมันใช้งบประมาณเท่าไหร่เนี่ยถ้าเซตนี้
เซตนี้ตั้งอยู่ที่แปดแสนห้า
เท่าไหร่นะ
แปดแสนห้า
ชุดเนี่ยแปดแสนห้าโอ้โห
ใช่ครับ
แปดแสนห้าอย่างนี้ทำเงินได้เดือนละประมาณแปดหมื่นห้าไหมสิบเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้ได้อยู่ประมาณตกเป็นรายวันแล้วกันผมตีเป็นรายวันเนาะวันหนึ่งได้อยู่ประมาณสามถึงสี่พันบาทเดือนหนึ่งก็แสนกว่า
สามถึงสี่โอ้โหสามถึงสี่พันบาท
ใช่ครับ
แล้วเราการดูแลโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวอันนี้คือเท่าไหร่นะแปดแสนแปดแสนห้า โอ้โหกี่อันวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมคำนวณก่อนนะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว
ข้างหน้าข้างหน้าอีก
โอ้โห ข้างหน้าอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับคูณเจ็ดดู โอ้โห
เพราะว่าเครื่องขุดบิตคอยน์เนี่ยครับราคาตอนนี้นะมีเสนอตั้งแต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ไปสุดยัน หนึ่งล้านห้าแสนต่อตัว
ต่อ rig เนี่ยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้มันมีการ์ดหลายเบอร์มาก
โอ้โห โหผมเห็นกล่องการ์ดจอเยอะแยะไปหมดเลยสามเจ็ดศูนย์สามหกศูนย์
บางคนลูกค้าบอกว่าพี่เอากล่องมาตั้งไว้มีของหรือเปล่า
เฮ้ย
บางคนถามว่าไอ้พี่เอากล่องมาตั้งโชว์เพื่อสวยหรือเปล่าเพื่อแบบโชว์ลูกค้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ก็คือหมายถึงว่าใครหาที่ไหนไม่ได้ที่นี่มี
ใช่ขายแยกด้วยที่นี่มีขายแยกใช่ครับ
ขายแยกต่างหาก ไม่จำเป็นที่ต้องประกอบเป็นอย่างนี้ก็ได้
ถูกต้อง
แล้วถ้าสมมุติเป็นพ่อค้าแบบค้าส่งเลยแบบต้องการราคาส่งมีไหม
มีครับผม
มีให้ด้วย
ใช่นี่นะครับใช่ครับมีของอยู่นะครับ
นี่มีของเฮ้ยเดี๋ยวคนดูหาว่ามันไอ้นี่ไปผมสุ่มเลยสุ่มเลยสุ่มหยิบเลย
สุ่มเลย
โอ้ยมีว่ะ อันนี้สเปคสามเจ็ดศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ณราคาตลาดตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่สามเจ็ดศูนย์
ราคาตลาดตอนนี้ที่ขายกันมือสองนะ ถ้าเป็นมือสองตอนนี้ในตลาดก็อยู่หกหมื่นห้า
ตอนเนี้ยนะ
ใช่ครับหกหมื่นห้าอ่าประมาณ
โอ้
หกหมื่นแปดหรือว่าประมาณเจ็ดแล้วแต่
แล้วแต่สภาพ
ใช่แล้วแต่สภาพแล้วแต่การขายของแต่ละคน
เพราะฉะนั้นถ้าใครสมมุติว่ามีเงินแล้วก็อยากจะจัดสเปคพี่เบิร์ดก็สามารถจัดให้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผมแล้วก็ที่ร้านเรารับซ่อมการ์ดด้วยนะถ้าบางทีการ์ดมีปัญหา
รับซ่อม หมายถึงการ์ดจอเสียอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเหมือนอย่างสมมติอันเนี้ยลูกค้ามาบอกว่าการ์ดไม่ขึ้นไปขุดแล้วการ์ดไม่ขึ้นทางร้านก็ซ่อมให้ได้โดยที่ไม่ใช่ของที่ร้านนะแต่ที่ร้านรับซ่อม
อ๋อโอเคโหรับซ่อมหมดเลย
นะครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น rig ที่ใหญ่นะครับ มีตั้งหก rig นะครับปีมูลค่าตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็อยู่ประมาณตีว่าหกล้านบาทก็เยอะมากๆนะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่อยากจะประกอบคอมสำหรับใครที่อยากจะขุดบิตคอยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าอยากดูรายละเอียดลึกๆกว่านี้ว่าแบบโปรแกรมมันเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมพามาอีกรอบหนึ่งครับวันนี้ก็พามาเยี่ยมชมเฉยๆว่าโหบิตคอยมันอานุภาพเยอะขนาดนี้ละ
ใช่ บอกให้น้องๆรีบกดไลค์รีบกดติดตามพี่หน่อยหน่อยเราจะมีเซอร์ไพรส์ในหนึ่งล้าน sub ให้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ด้วยให้ ด้วยให้ ด้วย
พี่เบิร์ดเขาจะให้ท่านหนึ่งล้าน sub เราจะได้หนึ่ง rig นะครับผม ขอบคุณมากครับผม โอเคก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องช่องเราไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเรา แปดแสนสามหมื่นสามพัน sub แล้วนะครับ ก็ถ้าลงไปก็น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วแหละ แต่เป้าหมายของปีนี้ก็คือหนึ่งล้าน sub นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมพี่เบิร์ดอีก เพราะว่าพี่เบิร์ดเขาบอกว่าจะมีของขวัญให้นะ
ครับผม ใช่จะมีของขวัญหนึ่งล้าน sub ให้กับ
อื
NoiDaivo
ม โอเคท่านผู้ชมผมขอคั่นเวลานิดนึงนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายคลิปว่าคำนวณยังไงให้มันว่าเป็นรายได้ของ Bitcoin ว่าเราขุด Bitcoin กี่ตัวกี่ตัว แล้วมันจะออกมาเป็นรายได้ยังไงนะครับผมของเราจะใช้การ์ดจอ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ซึ่งตรงรุ่นหมดทุกตัวเลยนะครับแปดตัวนะครับ ปกติเครื่องขุดปกติจะใช้แค่การ์ดจอ หก ตัว แล้วเมนบอร์ดก็จะแบ่งแยกเป็นเมนบอร์ดสามเครื่องนะครับ แล้วก็จะเสียบการ์ดจอได้ทีละสองอันสองอันก็เท่ากับว่าหนึ่ง rig จะแค่หกนะครับแต่ของผมอะการ์ดจอมันมันทำพิเศษมาเพื่อขุด Bitcoin โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นแผงวงจรหรือเมนบอร์ดเนี่ยจะเป็นแผงเดียวกันเลย มันจะลดอาการกำลังขุดตกหรือว่าความร้อนหรืออะไรเงี้ยได้ดีนะครับ แล้วก็การขุดที่ลื่นแล้วก็สามารถ overclock ได้ด้วยนะครับ ก็คือหมายถึงว่าขุดแรงขุดได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันจะใส่การ์ดจอได้ แปด ตัวนะครับผม อย่างที่ภาพขึ้นเลยจะใส่การ์ดจอได้ แปด ตัว แล้วก็การ์ดจอที่เราจะใช้เป็นรุ่น RTX สามเจ็ดศูนย์ ทั้ง แปด ตัว รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน อันนี้จะเป็นหน้าจอผมนะ หน้าจอคอมผมนะครับ ซึ่งเราจะคำนวณผ่านโปรแกรม NiceHash โปรแกรมที่เราจะขุดเลยนะครับ ซึ่งมันจะได้ค่าเป๊ะๆนะครับ ไม่โอเวอร์นะครับผมบางเจ้าลงทุนแค่ประมาณ หกแสน ห้าแสน มันก็จะเป็นในรูปแบบของเครื่องขุด หก การ์ดจอนะแต่ของเรา แปด การ์ดจอนะครับ ซึ่งเราจะใช้ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เราก็ใส่สเปคไปเลย RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ NVIDIA นะครับ ราคาเป็นราคาไทย เราใส่ค่าไฟไปเลย สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็การ์ดจอหนึ่ง rig ใช่ไหมครับ เราใส่ได้ แปด ตัว เราก็กดไปที่ แปด เลยนะครับ แล้วก็กดคำนวณเลย อันนี้คือรายได้ต่อวันนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง บาทต่อวันนะครับผมบอกเลยว่าต่อวันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าต่อเดือนมันจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับจะได้ออกมาเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับอ๋อโอเคเราคำนวณออกมาแล้วซึ่งเป็นราคา Bitcoin ณวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งเดือนเมษายนนะครับถ้าวันนี้ Bitcoin ลงเราก็จะได้อยู่ประมาณเท่านี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบจุดหกหก นะครับซึ่งตะกี้เห็นไหมตัวเลขมันเคลื่อนละซึ่งมันเป็นราคาของ Bitcoin ณตอนนี้เลยนะครับผมอันนี้คือหนึ่งวันเรามาดูหนึ่ง week ครับหนึ่ง week จะอยู่ช่องเอ่อช่องนี้นะครับหนึ่ง week หักค่าไฟอาทิตย์ละ หกร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่งหก บาทนะครับอันนี้คือยอดที่เราได้ เก้าพันสองร้อยยี่สิบ แต่เราหักค่าไฟด้วยนะครับคำนวณแล้วเรียบร้อยจะได้อาทิตย์ละ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปดศูนย์ นะครับอันนี้ต่ออาทิตย์ต่อมาต่อเดือนนะครับเดือนหนึ่งจะสามารถขุดได้อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด นะครับแล้วก็หักค่าไฟไปประมาณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทอันนี้ยังไม่รวมค่าแอร์ยังไม่รวมค่าพัดลมนะครับที่เอาไว้ต่อจอกับอันนั้นแต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับสุดที่เลยเราจะได้จากเหมืองหนึ่ง rig เนี่ยเราจะได้อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับอันนี้จะเป็นโปรแกรมที่คำนวณแบบจริงๆนะครับผมบางคนไปดูใน Facebook ไปดูเพจเอ้ยลงทุนแค่ rig เดียวได้ผลตอบแทน สี่หมื่น กว่าเงี้ยเขายังไม่หักค่าไฟยังไม่หักค่านู่นยังไม่หักค่านี่นะครับผมก็คือแต่เราคำนวณแบบจริงๆเลยถ้าใครสนใจที่จะประกอบ rig นะครับเรายินดีให้บริการนะครับสามารถบอกได้จะ rig เดียวสอง rig ห้า rig สิบ rig ร้อย rig สี่ร้อย rig เราสามารถจัดหาให้ได้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่พี่นอยนะครับก็ตัวนี้เราจะคำนวณแบบจริงๆให้เห็นเห็นจริงๆเลยว่าตัวเงินที่จริงๆจะเป็นยังไงจะไม่ใช่เงินตัวเงินที่โอเวอร์นะครับผมหรือจะไม่ใช่ตัวเงินที่มันอ่ายังไม่หักค่าใช้จ่ายอย่างอื่นๆนะครับตัวนี้เราคำนวณให้เห็นชัดๆแล้วก็ตัวนี้ NineHash เป็นโปรแกรมระดับโลกนะครับซึ่งเขาเปิดมาประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วซึ่งได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมถึงจะโดนหักค่าบริการอะไรต่างๆเยอะกว่าโปรแกรมอื่นๆหรือเว็บอื่นๆนะครับแต่ว่า NineHash เนี่ยก็คือปลอดภัยสุดๆนะครับซึ่งถ้าเงินหายเงินอะไรเงี้ยมันสามารถเรียกร้องกลับคืนได้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมก็ผมคำนวณให้จริงๆเลยถ้าใครสนใจจริงๆนะครับก็สามารถติดต่อที่ผมได้นะครับผมแล้วก็มีราคาพิเศษให้สำหรับสิบ rig แรกนะครับผมก็อยู่ที่ rig ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมไม่รวมไฟสำรองนะครับไม่รวมไฟสำรองก็จะเราจะเซตระบบให้ระบบการขุดต่างๆโปรแกรมการนู่นนี่นั่นต่างๆคือพร้อมใช้งานพร้อมดูแลรักษาแล้วก็รอเก็บเงินเก็บเกี่ยวเงินอย่างเดียวนะครับก็ประมาณใช้ถ้าอยู่ประมาณนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีกว่าๆคืนทุนถ้าสมมุติว่า Bitcoin มันขึ้นเนี่ยแป๊บเดียวก็คืนทุนครับไม่ไม่แต่ตอนนี้ Bitcoin มันลงเราก็เก็บ Bitcoin ไว้ก่อนครับเก็บเหรียญไว้ก่อนพอราคา Bitcoin มันพุ่งขึ้นไปสูงแล้วค่อยเอาเหรียญที่เราเก็บเนี่ยขายตอนที่แพงก็ได้นะครับก็เท่ากับว่าอ่ามันจะคืนทุนเร็วกว่าเดิมนะครับอันนี้คือผมพูดแบบจริงๆไม่ได้โอเวอร์โฆษณาเกินจริงเลยนะอันนี้คือขุดได้จริงๆแบบจริงๆที่เขาขุดกันนะครับถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook พี่นอยนะครับทักมาได้เลยตลอดนะครับผมก็สนใจที่จะทำ rig อะไรเงี้ยเราคุยกันเป็นทางการแบบจริงๆจังๆเลยนะเพราะว่าตัวหนึ่งมันก็ค่อนข้างแพงนะครับของผมจะมีรับประกันด้วยนะครับหกเดือนนะครับผมถ้ามีอาการงอแงจุกจิกหรืออะไรงี้เปลี่ยนใหม่ให้ทันทีนะครับจะเป็นประกันร้านนะครับก็คือ อ่าถ้าสมมุติเป็นประกันศูนย์สามปีก็จริงนะครับ แต่ว่ากว่าเราจะเคลมและกว่าศูนย์จะส่งกลับมาหลายเดือนมากๆครับ แล้วคิดดูว่าหลายเดือนเราต้องขาดรายได้ไปเท่าไหร่นะเขาไม่มีของเปลี่ยนเลยแต่ของผมถ้ามีอาการจุกจิกนู่นนี่นั่นภายในหกเดือนผมเปลี่ยนอันใหม่ให้ทันที เรา service ดูแลให้ตลอดนะครับผมก็ครบวงจรจริงๆนะตั้งแต่จัดเลยนะครับจัดระบบจัดนู่นจัดนี่จำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะสายไฟลงระยงระยางอะไรเงี้ยเราจัดการเรื่องระบบไฟระบบเฟสห้องของบ้านของคุณได้เลยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อทางพี่นอยได้เฟซ Chavanakorn Boonsai ส่วนตัวได้เลยครับโอเคเดี๋ยวตัดกลับไปที่ร้านพี่เบิร์ดก่อนละกันนะครับก็ไปฝากติดตามร้านพี่เบิร์ดด้วยไป let's go โอเคพี่เบิร์ดแล้วไอ้พวกเนี้ยมันแรงขุดอะไรมันอยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างอะแล้วการดูแลรักษาอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงอะ
อืม ก็คือเครื่องขุดพวกนี้ครับอ่าหนึ่งอย่าอยู่ในที่ร้อนมากเกินเกินไป
อืม
นะครับเพราะว่าเครื่องขุดแต่ละรุ่นไม่ว่าจะเป็นของไทยของนอกของอเมริกาหมดทุกรุ่นยิ่งโดนความร้อนเยอะเมกะแฮตยิ่งตก
เมกะแฮตก็คือแรงขุด
นะครับอ่าเมกะแฮตก็คือแรงขุดอ่ายกตัวอย่างเช่นว่าตอนนี้ปัญหาที่ทุกคนเจอสามศูนย์เก้าศูนย์แรงขุดอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเมกะแฮต
อืม
เนาะพอความร้อนขึ้นสักเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าจะเริ่ม drop drop ตกลงไปตกลงไปเหลือเจ็ดสิบห้าเข้าสู่หมวดที่ว่าตกลงไปเยอะใช่ตกลงไปเยอะแต่ตอนนี้ที่พี่ประกอบอยู่นะที่ยังไม่ค่อยเจอปัญหาถ้าบางคนเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยแล้วกันนะพูดง่ายๆลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะอ่าก็คือใช้สามศูนย์หกศูนย์
ครึ่งเลยนะเกือบครึ่งเลยนะ เกือบครึ่งเลย
ที ไอ กับสามศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยจบทุกปัญหาแต่ถ้าไปทางที่สามศูนย์แปด
อืม
สามศูนย์เก้าอาจจะต้องติดแอร์เขานิดนึงพัดลมจ่อนิดนึง
อ๋อ ถ้าอย่างนี้ต้องยังไงบ้างในห้องในห้องเรา
อันนี้ก็ในห้องเปิดพัดลมจ่อเพราะว่าพัดลมเสียงดังมากพัดลมในตัวนี้ยิ่งร้อนยิ่งแรงยิ่งการ์ดจอร้อนยิ่งแรงแล้วเมนบอร์ดตัวนี้ที่พี่เอามาเนี่ยสามารถ
อ๋อ อืม
overclock ได้อ่าสาย
อือฮึ
overclock นี่ชอบเลย
ก็คือหมายถึงว่ายิ่งขุดได้เยอะกว่าเดิม
อ่ายิ่งขุดได้เยอะเลยคือถ้าคุณคุณคิดแล้วว่าคุณจะแต่งแต่งได้เลยนะครับสายขุดทุกคนรู้หมด
อืม
ว่าจะแต่งเมกะแฮตยังไงจะเปิดอะไรจะปิดอะไรเนาะยิงตรงเข้าเมนบอร์ดนี้ได้เลยเพราะว่าอ่านื laser card เต็มสิบหก pin ทั้งแปดใบ
อืม อ ม อืม เมนบอร์ดถ้าพูดตรงๆก็เหมือนมันสร้างมาเพื่อเฉพาะขุดเลยอ่ะ
ใช่ถูกต้องครับคือ
มันไม่ใช่เมนบอร์ดทั่วไป
ตระกูลใช่ตระกูลขุดมาเลยต้องมาง่ายๆเว้นระยะความห่างไว้ให้แล้ว
อืม
power supply สองพันห้าร้อย วัตต์ยังไงก็พอเมืองไทย power พันสองร้อย วัตต์ก็แพงแล้วนะ
อย่างนี้มันจะ balance กับค่าไฟไหมค่าไฟมันก็จะแพงมั้ยถ้าเหล็กเหล็กหนึ่งเนี่ย
ค่าไฟ ตอนนี้ที่พี่คำนวณนะหักค่าไฟหักค่านู่นนี่นั่นเกี่ยวกับด้านระบบคนดูแลหรืออะไรแล้วแล้วแต่ต่างๆนานาตอนนี้ก็อยู่ได้ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ต่อวันอ่าต่อวันหักค่าไฟแล้วนะอ่าถ้าไม่หักค่าไฟอาจจะ
ต่อวัน โอ้โห
สี่พัน หักค่าไฟแล้วคุณเดือนหนึ่งคุณอาจจะได้อยู่ประมาณแสนนิดๆอ่าโดยหักค่าไฟแล้วค่าไฟบางบ้านก็
อืม อืม อืม
สี่จุดศูนย์ หรือว่าเป็น สี่จุดห้า
อืม
อ่าไม่เกินนี้
โห
ใช้ไฟก็ใช้ระบบสามเฟส
แล้วเราต้องมีตู้อะไรสำหรับไฟไหมหรือมันไม่ต้อง
ต้องดูครับบางบ้านขุดแล้วเนี่ยบางบ้านขุดหนึ่ง rig สอง rig เนี่ยโอเคยังใช้ไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้อยู่
ยังพอไหว
อ่าแต่ถ้าบางบ้านเขาที่จะขุดเยอะๆจริงๆรบกวนให้ใช้เป็นสามเฟสจะปลอดภัยต่อบ้านท่านเพราะว่าสายไฟจะไม่ร้อนด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะว่าทางช่างทางทีมงานไฟฟ้าเขาจะมี
อืม อืม
ระบบทางนี้อยู่
ยังไงวันนี้ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กดติดตามทางเพจของ เจ เอ ไอ ที ด้วยนะครับผมก็จะอัปเดตเกี่ยวกับ
ครับผม
Bitcoin เกี่ยวกับประกอบคอม
ใช่
เกี่ยวกับซ่อมการ์ดจอก็มีนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครหาของอะไรที่เกี่ยวกับ ไอ ที ไม่ได้มาที่นี่
อ่ะถูกต้อง
จบไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ผมลงรายละเอียดเรื่องการขุด Bitcoin ตัวนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป ไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ